ล้นครับช่วงนี้กำลังล้นนะ เอาโดดทีละขั้นเอาโดนแดกตังอีกเอา ฮึบ ฮึบจุ๊บฮึบจุ๊บเอ้ย เอ้ย มาสปริงเฮ้ยอะไรดาวเฮ้ยตกเฉยเฮ้ยโอ้โห 5,500 ท่านผู้ชมงงไปดิ งงเอาได้ 5,500
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะกับเกม Askmebet นะคะชื่อเกมชื่อว่ากระโดดไปมานะคะอ่ะวันนี้นะคะเราก็จะลองมาดูกันนะคะว่าเกมนี้นะคะเป็นเกมมาใหม่เลยนะอ่ะเข้าไปดูกันเลยนะคะอ่ะเกมนี้นะคะมันก็จะมีให้เรากดเลือกเดิมพันนะคะแล้วก็ตัวละครนะคะอ่ะเลือกตัวละครกันดีกว่านะเอาตัวสุดท้ายเลยดีกว่าไหมเพื่อนๆนะคะปากจู่ๆนะคะน่ารักดีอุ้ยตัวนี้แหละนะคะมา เดิมพันของเขานะคะเราก็มาปรับกันได้เลยนะคะ5บาท25บาทนะคะ10บาท500บาท 5K เลยดีไหมเฮ้ยไม่เอา <laughs> ไปให้25บาทนะท่านผู้ชมนะคะ ทุนของเราที่ 2,000 บาทนะคะเรามาดูกันนะว่าจะเป็นยังไงนะคะเข้าเกมรวดเร็วมันคืออะไรวะนะ ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวเราก็จะกดไปเริ่มเกมกันดีกว่าไหมนะ ก็เพิ่งเข้ามาเล่นอ่ะเนาะก็ไม่ค่อยรู้นะคะว่ามันเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปเลยกัน ดีกว่านะมากรุณาคลิกเพื่อย้ายตัวละครนะคะสำหรับใครนะที่เล่นในคอมก็สามารถกดนะในแป้นพิมพ์ได้นะคะซ้ายขวาซ้ายนะคะแต่ถ้าใครเล่นโทรศัพท์มันก็ต้องกดตามที่เขาบอกเนาะนะมันจะมีปุ่มให้เรากดนะคะอ่ะโอเคเราก็มาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะอันนี้ก็คือให้เรากดเล่นอัตโนมัติปะเฮ้ยเอาตกเสยไอ้บ้าเอ้ยนะเบ็ด25บาทนะคะเรามาดูกันนะคะมัน ที่มันนับนะมันก็จะนับขั้นบันไดถูกปะนะถ้าเรากดกลับไปขั้นหนึ่งก็25บาทอย่างเงี้ยนะท่านผู้ชมมันสปริงเฮ้ยโอ้โห ไม่ได้สปริงว่ะ เอาไป มาดูกันนะคะว่า 2,000 บาทตรงนี้จะทำกำไรให้เราได้เท่าไหร่เฮ้ยสปริงสปริงโหถ้าได้สปริงนะบอกเลยนะไปยาวๆเลยท่านผู้ชม มันจะนับเป็นขั้นนะคะถ้าเราเหยียบขั้นไหนอ่ะเป็นสีเทานะคะเท่ากับว่าเราเสียเงินนะถ้าตัว เราเหยียบขั้นไหนแล้วเป็นสีน้ำเงินไอ้สีเหลืองเราก็จะได้นะคะได้เงินตรงนั้นเนาะที่มันขึ้นมานะคะโอ้โหเมื่อกี้ขาดทุนนะท่านผู้ชมมาดูกันนะคะไป25บาทสปริงสปริงโอ้โหเลยสปริงว่ะ กระโดดไปเขาเรียกว่ากระโดดไปมาซ้ายขวาซ้ายนะกระปิงโอ้โหสะโดดโอ้โหสะเดิดขึ้นไปข้างบนเลยอะท่านผู้ชมมาโอ้โหได้รัวๆเลยว่ะ ฮึบฮึบ กระโดดแบบนี้ก็หลายขั้นสิครับท่านผู้ชมเห็นไหมถ้าเราโดนตัวสีส้มๆเนี่ยมันจะนับเป็น3วินาทีนะเห็นไหม ถ้านับเป็น3วิถ้า3วิเรายังอยู่ที่เดิมนะคะ เท่ากับว่าเราจะตกนะเฮ้ยสปริงสปริงโอ้โหถ้าได้สปริงนี่กระโดดนู่นพุ่งไปนู่นเลยนะท่านผู้ชมเฮ้ยเฮ้ย ยังไงยังไงยังไงฮึบ โหยเมื่อกี้ลูกบอลนะคะ ไม่รู้เขาเรียกอะไรนะเราเรียกลูกบอลไว้ก่อนนะสำหรับใครนะคะที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเข้าด้วยเนาะจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะโอ้โหขาดทุนนะเมื่อกี้นี้โอ้โหบ้าเอ้ยมา ไปต่อไม่รอแล้วนะ มา เฮ้ยสปริงสปริงเอ้ยเอ้ยเอ้ย ไม่ได้สปริงว่ะ ถ้าขึ้นว่า win นะคะเป็นตัวหนังสือสีเหลืองนะคะเราได้เงินนะแต่ว่าถ้าขึ้นสีเทาๆเนี่ยอะไรนะ bet อะขึ้นว่า bet แล้วแม่งกินเงินเรานะแบบเนี้ย ถ้าเป็นไปได้นะคะก็เหยียบขั้นบันไดน้อยก็อาจจะดีที่สุดนะคะ อึ๊บอึ๊บ อึ๊บอึ๊บยังไงโอ้โหเหลือ800แล้วนะท่านผู้ชมเมื่อตกโอ้โหขาดทุนนะคะเดิมพันไป750ได้กำไรมา450ไอ้บ้าเอ้ยไม่ได้กำไรเลยนะคะขาดทุนอีกต่างหาก ไปยังไง ลนนะคะลน ยังไม่ไปถึงไหนเลยตกแล้วไอ้บ้าเอ้ยโอ้โหสปริงเหยียบไม่ได้สักที ฮึบยังไงยังไงฮึบ ฮึบ ฮึบจะเอ้ย มาสปริงฮึบชูอ๊บ ฮึบอุ้ย ลนนะแถวบ้านเรียกโลกอะท่านผู้ชม ฮึบ ฮึบ กระโดดไปดิ มาดูกันแล้วกันจะเป็นยังไงก็ไม่รู้นะคะตอนนี้ก็เหลือ500กว่าบาทแล้วนะท่านผู้ชม ก็ขาดทุนเหมือนเดิมนะ อ่ะสำหรับใครนะคะที่เข้ามาแล้วนะคะก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยเนาะจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะแต่สำหรับใครนะที่อยากจะลองก็สามารถเข้ามาสอบถามได้นะคะบอกเลยนะคะว่าเกมนี้นะคะก็เล่นง่ายนะก็เหมือนแบบเกมทั่วไปนะคะเหมือนเราโหลดในแอป Play Store บ้างท่านผู้ชมแต่อันนี้ก็แค่ได้เงินนะฮึบปุ๊บจุ๊บโอ้มาดิกิ้งเข้าไป โอ้โห ถือว่าโอเคอยู่นะสปริงสปริงฮึบจุ๊บปิ้ว มาสปริงเดี๋ยวอุ๊บชู อึบฮึบจะอึบจุบอึบจุบอึบจุบจุบโอ้โหอึบปุ๊บ จรวดเฮ้ยจรวดไอ้บ้าเลย750ไอ้บ้า750อ่ะ เฮ้ยเอาเรื่องงงงงพักหนึ่งก่อนงง ไปต่อไม่ถูกเลยงง <laughs> ไปเรื่อยๆอึ๊บจุ๊บโอ้โห ได้กำไรมาอยู่425 บาทนะคะเดิมพันไป1,025 บาทนะคะก็ได้มาชนะคะแนนอ่ะเนาะนะ1,450นะคะ487ขั้นโอ้โห ได้กำไรเฉยนะแต่ก็ยังขาดทุนนะท่านผู้ชมตอนนี้เหลือตังค์อยู่ที่950 บาทจะรอดหรือจะร่วงก็ไม่รู้เราก็ กะว่าจะเล่นต่อแหละเนาะจะเป็นยังไงก็มาดูกันนะ สำหรับใครนะที่อยากจะลองจริงก็เข้ามาสอบถามกันได้นะคะเรายินดีบริการเนาะ อ่ะเล่นเกมต่อหรือยังไง ก็ยังงงๆอยู่มันได้ไงวะไอ้บ้า เฮ้ย950เดี๋ยว จะไปปรับเบ็ดดีไหมนะ โอ้คงไม่ปรับหรอก นะอยู่แค่นี้ไปก่อนแต่เราก็ไม่รู้เหมือนกันแหละนะว่าจะเป็นยังไงนะคะ สำหรับใครนะคะที่เข้ามานะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะจ๊ะ ทุนอยู่ที่ 2,000 บาทอ่ะท่านผู้ชมไม่กล้าจะไปต่อเลยเอายังไงดี มาดูกันแป๊บหนึ่ง คิดก่อน เกมนี้นะคะต้องแบบว่าใช้แบบสมาธิแบบสูงๆเลยอะแบบว่าห้ามมากวนเลยนะถ้าเล่นอยู่เนี่ย หัวร้อนทันทีเลยนะท่านผู้ชมฮึบจึ๊บ โอ้โหฮึบจึ๊บฮึบจึ๊บฮึบจึ๊บสปริงสปริงจุ๋ง มาดิ โอ้โหจัดไปแม่เก่งซะเยี่ยวเหนียวเลยนะพูดแทบไม่ออกเลยนะฮึบสปริงปิ้วมาดิฮึบลูกบอลลูกบอลลูกบอลโอ้โหไอ้บ้าเอ้ยเลย แม่งเอายังไงไปต่อฮึบจึ๊บ จึ๊บ จึ๊บ ล้นครับช่วงนี้กำลังล้นนะ เอาโดนทีละขั้นเอาโดนแดกตังอีกเอา ฮึบ ฮึบจึ๊บฮึบจึ๊บเอ้ย เอ้ย มาสปริงเฮ้ยอะไรดาวเฮ้ยตกเฉยเฮ้ยโอ้โห 5,500ท่านผู้ชมงงไปดิ งงเอาได้ 5,500 เฮ้ยทุน 2,000 แต่มา 5,500 ตอนนี้ก็ได้กำไรแล้วดิกำไร 3,925 บาทแล้วอะอะโอเคสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็ได้กำไรมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะถ้าคลิปนี้เราพูดผิดประการใดนะเราต้องขออภัยด้วยนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเขาด้วยเนาะจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ จบคลิปเพียงเท่านี้เลยดีกว่าสวัสดีจ้า
น้องรอพี่แป๊บ อ้าวเฮ้ย เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ